หนุ่ม กรรชัย ท้าอย่าเก่งแต่ปาก หลังมีดราม่า คลับเฮ้าส์ toxic เหยียดคนอีสาน กลายเป็นประเด็นร้อนแรงสนั่นโลกออนไลน์ข้ามคืนข้ามวันกันเลยทีเดียว กับกระแสดราม่า คลับเฮ้าส์ toxic ที่มีคนกลุ่มหนึ่งเปิดห้องพูดคุยหลายห้อง อาทิ คนอีสานคือซอมบี้ในชีวิตจริง อีสานมีหน้าที่แค่เกี่ยวข้าวให้คนกรุงแดก อีสานตื่นยังไอ้ขี้ข้า โดยใช้ถ้อยคำที่รุนแรงพูดจาเหยียดหยามชาวอีสานสารพัด อาทิเช่น พวกมันบอกคนอีสานกินเนื้อหมา ชอบให้ลูกไปมีผัวฝรั่ง คนอีสานผิวคล้ำ ดำแดดเพราะแบกปูน ย้อมผมสีทองครึ่งหนึ่ง สีดำครึ่งหนึ่ง ตั้งแต่เจอคนอีสานก็ทำให้พวกมันไม่อยากเข้า เค เอฟ ซี อีกต่อไป ซ้ำยังมีการไปเหยียดถึงลิซ่า BLACKPINK ที่เป็นคนบุรีรัมย์ว่าเนรคุณแผ่นดิน ลืมกำพืชตัวเอง ถ้าอีสานดี ลิซ่าคงไม่หนีความลำบากไปเกาหลีหรอก โดยล่าสุดพิธีกรหนุ่ม กรรชัยได้ออกมาพูดผ่านรายการถึงคนกลุ่มนี้ว่า น้องๆท่านไหนที่ย่ำยีคนอีสานเขา แล้วอยากมาออกโหนกระแสมานะครับ ขอให้มา อย่าเก่งแต่ปาก อยากให้มาออกจะได้คุยกันสักหน่อยว่าไปด่าเขาทำไม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ